สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรายการเกษตรเพียงพอนะครับที่ช่องMeOod Channel วันนี้เราอยู่กับ เจ้าลูกกลมๆมีขนลูกอะไรเอ่ย <laughs> อันนี้เป็นมะอึกนะครับถ้าทางภาคใต้ก็จะเรียกลูกอึกทางภาษากลางก็จะเป็นมะอึกนะครับ ซึ่งก็จะมีขนแบบนี้อันนี้คือลูกที่เราเก็บมาจากต้นนะครับสดๆก็คือลูกเขาสุกแล้วก็จะมีสีออกเหลืองๆนะครับมันก็จะมีแซมเหลืองบ้างก็มีนะอันนี้ก็ถ้าเราต้องการรสชาติที่ไม่เปรี้ยวมากนะครับให้เอาลูกสีเหลืองนะครับถ้าลูกเขียวๆมันจะมีรสเปรี้ยวโอเค เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคในการเอาขนของลูกมะอึกออกจากลูกมะอึกกันนะครับเผื่อว่าใครไปเดินตลาดแล้วเนี่ยแล้วเจอลูกมะอึกเข้าแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวจะให้แม่บ้านเป็นคนดำเนินการนะเดี๋ยวผมจะบอกให้ท่านผู้ชมฟังนะครับให้แม่บ้านเป็นคนทำ <laughs> อันดับแรกนะครับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คือถุงมือนะครับแล้วก็มือของคนนะของแม่บ้าน <laughs> แล้วก็มะอึกโอเคจริงๆมันมีหลายวิธีนะครับในการจะเอาขนมะอึกออกก็คืออาจจะใช้มีดขูดก็ได้นะครับขูดตรงขนออกหรือจะใช้ที่การปอกเปลือกไปเลยนะครับปอกเปลือกมะอึกไปเลยก็ได้เหมือนกันแต่นี่วิธีนี้ก็คือเป็นวิธีที่ง่ายและก็เร็วโอเคเดี๋ยวให้แม่บ้านลงมือเลย ก็คือเรานำมะอึกนะครับมาลูบนะครับลูบผลออกได้เลย นะครับให้เราใช้กดแรงนิดนึงนะถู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 นะครับ
ไม่ต้องแรงก็ได้
แรงกลางๆนะแต่ถ้าเหมือนว่าเราลูบเฉยๆแบบผ่านๆอย่างเงี้ยมันจะไม่หลุดนะครับ
เรียบร้อยค่ะ นับเวลาเดี๋ยวจะจับให้1 2 3
ประมาณนี้แต่ที่
ประมาณ 10 วิ
ผมลองนะก็คือให้เราเนี่ยลูบจากตัวก้นลูกขึ้นมานะครับจะออกเป็นหน้าไปเลยนะครับรูดทีเดียวคือจบนะครับแต่ถ้าเราลูบจากหัวขั้วลงมานะตรงข้างๆขั้วเนี่ยมันจะแข็งหน่อย มันก็จะต้องใช้ แรงนิดนึงถ้าเราต้องการจะให้มันออกนะอันนี้ที่ผมลองนะก็ท่านผู้ชมได้มาก็ลองทำดูนะมันไม่มีผิดถูกมันได้หมดทุกอย่างแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะเร็วจะช้า จะสะอาดไม่สะอาดนะครับอันนี้ก็ต้องลองดู อันนี้ที่ผมลองทำไปแล้วนะครับ ก็ได้เยอะอยู่ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะเอาไปทำอะไรนะ จะเอาไปแกงก็ได้แกงส้มนะครับ ป้าบอกว่าแกงส้มได้ ทำน้ำพริกกะปิใส่ลูกมะอึกนะครับ ก็ได้เหมือนกัน มันก็เป็นเมนูที่บ้านกินกันอร่อย
ใส่ส้มตำ
แม่บ้านบอกใส่ส้มตำนะครับ
โอ้โม
แล้วก็เมื่อเราเอาผลออกแล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดนะครับ ก็คล้ายๆกับลูกมะเขือละ ทีนี้เราก็จะหั่นจะขวานแบบไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่เรานะครับ
อะไรมา เสือใช่ไหม
<laughs>
เสือกำลังเดินทางมาค่ะท่านผู้ชม
ป้าบอกว่ามีเสือด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ ไม่รู้จะมองเห็นชัดไหม นั่นนะครับ เสือมืดมาแล้ว
เสือดำ
<laughs> ซึ่งอันนี้วิธีนี้ก็ได้จากป้านะที่ตลาดบอกมานะ โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งเลยครับ ถ้ามีอะไรดีๆก็จะนำมาลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่ สวัสดีครับ